ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่ จังหวัด อุบลนะฮะ แถวนี้น่าจะเขตอุบลหรือ ศรีสะเกษไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นเขตรอยต่อนะครับ มาดูรถ NKR คันนี้ครับ เป็น NKR นายฮ้อยครับ รถวิ่งวัวนะครับ มาดูสภาพครับ ก่อนอื่นก็ผม ตัด ไม่ได้ตอบคอมเมนต์แล้วนะครับ แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ ก็ตัดงานออกไปนะครับ เพราะว่างานช่วงนี้มันเยอะนะครับ ตอบไม่ทันนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดใจให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากครับผม มาครับผม เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ ทีนี้มาดูคันนี้ว่ามันจะเป็น เครื่องยนต์ตัวไหนครับ ว่ารถมันน่าใช้ไหม NKR หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับใกล้ถึงแล้ว นี่ฮะ ถึงแล้วครับ แถวนี้ผมสังเกตดูนะครับ มา น่าจะเป็นอาชีพคล้ายๆกันหมดนะครับ อาชีพแบบ อาชีพ อะไรล่ะเขาเรียกอาชีพ ค้าวัวค้าควายครับ <laughs> นี่ฮะรถคันนี้นะครับ อืม พอพอไปเดี๋ยวลงไปดูเลย ยกหัวไว้รอเลยตัวนี้ อาชีพคล้ายๆกันหมดครับ เกียร์สั้นนะรถห้างเลย ดิ่งหาเครื่องกันเลยครับผม
ว้าวเปิดมานี่สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เราหัวหน้าเบิ่งเอา
พวงมาลัยธรรมดาเอ๊ะ
มันมีคนมาเบิ่งมือเช้านี่มันบอกว่าไงนั่นห้อยลูกเขา ว่าเขาจะออกไปหับเจ้านั่น เขาเรียกว่าเขาจะบอกกับเจ้าแล้วนะลูกพี่บอกพี่ซะเพราะว่ามันมาใกล้เราเจ้ามาหอดใกล้พวกแห้งละกอมันมาหอดแถวราศีแล้วผมก็เรียกว่าเขาจะบอกว่าเพิ่นแล้ว
ว่า อืม อืม ครับ
ตรงนั้นหรอ แต่ละเห็นน่ะกูแจ้งไอ้เนี่ยสตาร์ท
อืม โอ้คัดสีไม่ได้เลยครับ คัดสีผุครับเนี่ยฮะ เป็นรถวิ่งวัวครับ รถวิ่งวัวมันผุ โอ้ผมเอาลงหมดเลยตอนนี้ กระสองกระสอบ รถห้างครับเนี่ยฮะ โอ้คัดสีไม่ไหวเลยครับ
น่าจะถูกเพื่อ
สอดหมดเลย
ยี่เสียใจเนี่ย ก็ถือว่าแม่ต้นไหนนะ
มอง ทะลุปุโป่งเลย แต่กระบะก็พอได้ครับ
พี่มือ
กระบะพอได้อยู่
เอาว่าไหนดอกกล้วยนี่กล้วยอยู่ที่โต
ฮะ
นั่นล่ะบอกว่าบอกแต่แกก็จะเอาสามหมื่นมันเป็นไปสิบ
หึ ยังก็ เปลี่ยนกระบะใหม่ใช่บ่
อันนั้นแมนแมนไอ
เพราะว่ากระบะมันเบิ่งบ่สมกับคัสซีเลย
เปลี่ยนกับบ้านใหม่แต่มาบอกไงเปลี่ยนแต่กับบ้านต้นต้นทั้งไงครับผืนมันถอดละ
เออ
มันบ่ได้นี่
โอ้คัสซีคือ
ปกติมันก็คือเขาก็บอกจะพักเหรอพี่
ครับ โอ้ เกินคาด <laughs> นี่แหละขั้นแรกเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
บ่
คัสซีหนักประมาณนี้ เขา ถังน้ำมันมันคือบุ
ฮะ
ถังน้ำมันมันคือบุคือคัสซี่เลยเนาะ
อ๋อถังน้ำมันมันเป็นสีไอ้
เปลี่ยนใหม่บ่
บอบอถังน้ำมันตัวเก่าแหละแต่ก่อนนั่นเอาไปแก้ของแล้วขั้นสีมันหักกันได้
อืม
ก็เลยมันมันเขาเอาใส่มันก็สิบ่ได้ใส่สวยมันก็บ่จัก
มันคือมันคือถังน้ำมันคืองามกว่าคัสซี่ใช่เด้
<laughs> ถังน้ำมันเก่ามันเหรอ
ว่า ปกติมันสิ ว่างอะนะ รถห้างครับ NKR ห้าแปด หมายเลข
จำทางเมื่อไหร่วะเราพอซับซ้อนดอกเนาะ
ครับ
จำไหนเนาะคอยว่าเขาพามาทางมาง่ายอยู่มาแบบจำง่ายอยู่ ขั้นแท้เจ้าเขามาเองมันมันมันสิร่นไหนมันสิยากพอ
พอฉีดเล็กปั๊มแถวครับ
พอเขาไปหา
มันเป็นรถห้างครับตัวนี้ ภาษียังไม่ขาดเลยหัวพอได้อยู่ผุนิดนึงครับ
ภาษีอย่างอ่ะภาษีบ่ขาดบ่ยังแน่
ว่า
แม่น
ไอสตาร์ทเครื่องได้ไหน
ได้ได้ได้
ค่าเกียร์ปะ
บ่บ่บ่
กระบะเท่าไหร่สี่เมตรเศร้าเนาะ
แม่นประมาณนั้น
สตาร์ทเลยมันเป็นเสียงอันนั้นซื้อ
ว่า
โอ้ไม่นิด กระบะผูอยู่นะครับเอ้ยหัวผูอยู่ เป็นเกียร์สั้นนะครับนะ โอ้หัว หัวไม่ได้ น้ำอย่างพงออกมา คอน้ำหัวบ่ คอน้ำหัวตัวไหน
โอ้
หัวแห้งเลยป่ะ
ฮะ น้ำบอก
ฮะ
น้ำบอก
มันจะบ่เบิดน้ำมันน้ำมันจะบ่เบิดบ่วะ
น้ำ หัว ปั๊มน้ำหัว
ฉิวเหมือนเบนซินเหรอ
เหม็นเบนซินมั้
ฮะ
เหม็นเบนซินมั้
งาน โอ้เครื่อง เครื่องมีไอครับ
หลังนะหลังพ่อมันนะ
ลองลองปิดลองปิดอันนี้ดูหน่อย เครื่องมีไอหน่อยๆครับ ต้องเติมน้ำตลอดเลยนะถ้าครับเมื่อเอาน้ำมาเติมอีกนะนาย โอ้ เอาน้ำเอาน้ำมาเติมอีกนะ เดี๋ยวครับออกไปยืนเบิ่งทรงมันข้างนอก
อันนี้ <laughs> ปืนแตกวะ
ปืนแตก
อืม
บ่มันลูกปืนมันค้อน ลูกปืนมันค้อนแล้วนะมันซึมออกมาในคอ อ่า
มือปืนแตกนักรวม
บางคนเขาก็ซ่อมบางคนเขาก็บ่ซ่อมเด้ฟังนะ
ตัวเนี้ย
อืมมันมันไปอัดบางเทื่อมัน ปั๊มน้ำแตกเลย อัดลูกปืนออก ส่วนมากซื้อใหม่เลย เสียงเสียงร่มบ่ หัวผุอยู่นะฮะ ก็ ดูกมันผุ เดี๋ยวไปยืนทรงดู แต่กระบะพอได้เลยกระบะ นะฮะ กระบะซ่อมมาใหม่พื้นนี่มัน ไม้หน้าแปดหน้าสิบมีทุกหน้าเลย หน้าสอง หน้าสาม <laughs> แล้วฉะ
มันบ่สิบกคักปานนั้นได้บ่นะ
เอาปิดปิด ปิดฝาเลยนะปิดฝาครับออกไปเบิ่งข้างนอกนะ ปิดฝานะ ก็ ปิดฝานะเอาหัวลงทับออกไปเบื้องข้างนอกดู มันเสียง เสียงเสียงคอน้ำนะครับดังดังมากโอ้โห อ่ะเดี๋ยวครับครับออกมานะ โอ้คัดซี ใครจะไปปั้นไหม มีใครไปปั้นไหม แต่เครื่องมีไอนะครับเครื่องมีไอแต่ควันไม่ขาว เนี่ย ยางคู่หน้าสวย คู่หลังพอได้ครับ ยืนทรงดีอยู่ แต่คัสซีเนี่ยโอ้โห เสียงคอน้ำนะครับ เสียงเครื่องเสียงใช้ได้อยู่แต่ เครื่องหลวม เนี่ย รถแก่งัวครับ แก่วัวแก่วัว ทำยังไงมา เดี๋ยวคุยราคาครับคุยราคากันเลย นี่ฮะไป จบครับคันนี้ เดี๋ยวขับกลับบ้านเลยครับ นี่ฮะ โอ้เก็บไมค์ขึ้นด้วย เนี่ย เก็บไมค์ติงล็อกแรกล็อกแรกอยู่ เนี่ยรถปีสามหกครับคันนี้ จับ จี พี เอส กลับครับเพราะว่ามันอำเภอนี้น่าจะเขาเรียกอำเภอสำโรงนะครับ เขตอำเภอสำโรง เนี่ยคอน้ำมันมีปัญหาครับคอน้ำมัน เหมือนเบรกติดเลย นะฮะ มาครับผมเดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านครับที่ร้านกสินเดี๋ยวไปแก่ เดี๋ยวไปวิ่งขยะอยู่บ้าน อันนี้ เนี่ยใครอยากไปปั้นก็ลองเข้ามาดูครับที่ร้านนะครับคันนี้ ตามที่รีวิวไปเลยครับผมเครื่องก็มีอาการ มีไอครับมีไอนะฮะไอ นิดๆครับแล้วก็ คอน้ำครับคอน้ำมีลูกปืนคอนครับคอน้ำแล้วก็คัสซี ไม่สวยครับแต่ทะเบียนเต็มครับทะเบียนยังไม่ขาดนะครับขาดธันวา เอ๊ะ ไปครับผม กลับบ้านครับไม่รู้ว่าจะถึงไหม เดี๋ยวคอยเช็คน้ำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าขวดน้ำมันแห้งนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป <laughs> เนี่ยโอ้โห ทางไม่ดีครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ